ที่นี่ บ้านโคกวัด หมู่ห้า ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่มุมมองของบุคคลภายนอก มองว่ามีความรุนแรง แต่แท้จริงแล้ว ยังมีความงดงามที่ซ่อนอยู่ภายในพื้นที่เรา มโนราเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ ที่มีการถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน แม่อุบลอุ่นสนิทวัย หกสิบห้า ปี ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดการร่ายรำมโนรามาจนถึงปัจจุบัน ทั้งทำการแสดงด้วยตนเองและการถ่ายทอดให้เยาวชนชาวบ้านในตำบลยาบีและจังหวัดปัตตานี
เมื่อก่อนเนี้ยแม่ก็คิดว่ารำไปอย่างนั้นเอง แต่พออยู่มาระยะหลังเนี่ยแม่ก็เห็นคุณค่าของมโนรา เพราะว่าถ้าหากว่าเราเรียนรู้แล้ว แล้วเราไม่ถ่ายทอดให้ลูกหลานได้สืบสานต่อไปนี่แม่ว่ามันก็น่าเสียดายอยู่นะ เพราะว่ายังไงก็เป็นของทางใต้เรา แม่ก็เลย เอ่อฝึกสอนให้ลูกๆได้สืบสานเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมทางภาคใต้
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาในการสืบทอดของมโนรานั้น ผู้บรรเลงเครื่องดนตรีมีแต่นับวันจะสูงวัยและสูญหายไป ไม่มีผู้มาสืบทอดต่อ
เออปัญหานั้นก็มีลูก เพราะว่าเรื่องเด็กรำนั้นไม่ค่อยมีปัญหา เพราะส่วนมากแล้วก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเป็นส่วนมาก แล้วก็มีผู้ชายเป็นส่วนน้อย เครื่องดนตรีเราก็ไม่มีปัญหา แต่คนที่มาบรรเลงแหละลูกมีปัญหา เพราะว่าเราหาเด็กไม่ได้ หาเยาวชนรุ่นรุ่นใหม่นี้มาทำในสิ่งนี้ไม่ได้ ก็เลยมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าคนเก่าๆ คนแก่ๆนะเขาทำอยู่แล้ว แต่จะให้ถ่ายทอดให้สืบสานให้ลูกหลานเนี่ย ยังหาไม่ได้เลย เรื่องนี้แม่หนักใจ หนักใจค่ะ
ท่ามกลางไฟใต้ที่ร้อนระอุ ยังคงมีความงดงามความดีที่ซ่อนอยู่ เพื่อรอให้ทุกคนได้มาชื่นชมและสัมผัส ก่อนที่ความงามเหล่านี้จะเลือนหายไป นักข่าวเยาวชนชายแดนใต้ บ้านยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี รายงาน